เจ้าสาวนี้กำลังจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ เจ้าสาวนั่งอยู่ข้างหน้ากำลังจะพาไปเที่ยว นี่คือสกลนะคะอำเภอสว่างค่ะ สว่างแดนดิน รักนะจูโจ๊กเมื่อคืนเกือบเสียตัว นี่เขาเรียกว่าหนองคูนะคะ นี่นะคะหนองคู เมื่อก่อนใครตดอะไร
จักรจันทร์
นี่ละยี่สิบบาท
ที่บ่ย่ายก็เอาไปแกง
นี่ละจ้ะ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยละเก้าสิบบาทจ้ะ
แมงอะไรอ่ะ เขียดอ๋อเขียด
ใช่ หาคำ
อ๋อ
ไปมาสามอย่าง
อะไร
ปลานี้เห็ดอะไรคะ เห็ดฟางเห็ดขอน
เห็ดฟาง
เห็ดบดอันนี้เห็ดขอน
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างกระด้าง เออ ให้ไปเบิ้งบอก
เดินกลับทางเดิมนะ
กลับทางเดิมสิ กลับทางเดิมค่ะกลับทางเดิมเร็วเร็วเร็ว จะไปเอาไข่จะไปเอาไข่
แมงกินนุนป่ะแมงกินนุนป่ะ
แมงจีนูนตัวเป็นๆน่ะพ่อขี้เกียจไปทำอ่ะเนาะน่าจะมีแบบ
ไปคั่วแป๊บเดียวเอง
มีไก่สั่งไว้หมดเราเมจะเอาว่าปลาเอาไปกินมันแค่เนี่ย เอาปลาเผาว่าขายไงก็อะไรคะ ย่างสดๆเลยจ้ะ
สดทุกโตเลย
เอาเลือกเลยเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ให้ก็ได้
อร่อยเบิด
ยาเดี๋ยวไปกินกับส้มตำนี่แซ่บ ปลาหอนๆเว้ยนอนละแซ่บแซ่บแซ่บ เอาสองตัวเลยเก่าเราน่ะ
เบอร์นี่ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนิงวีโอเนี้ย เป็นสักขีพยานได้เลยว่าแกจะไปหาแฟนเก่า หวาน ขายผักหวานขายแมงกินูนได้ไหม แมงกินูน
ไหน
ที่มันอยู่ข้างหน้าเลยเป็นเป็นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง
มีเห็ดด้วยพี่ เก็บมาเดี๋ยวนี้ขีดละสิบบาทจะเอาไปขีดก็ได้
ตอนล่างนะ
ตามใช้ลมอ่ะ
สองขวามาสองขวาค่ะ เขาบอกว่าหอมหอม ตลาดนักท่องเที่ยวร้อนมากๆเลยร้อนมากๆเนี่ยพอล่ากลัวดำมากเลยอะ
พอลล่ากลัวดำ พอลล่ากลัวดำ
คนกลัวดำ
กลัวดำมากกว่านี้
พอป่ะเอาเพิ่มไหม
ไม่พอ
ไม่พอหรอกคนต้องเยอะเอาเอาอีกเนาะ
แม่บอกว่าพ่อ
นี่เป็นเทพป่ะนี่
ใส่อะไรเนี่ย แกไม่ดูมัน ใจ ค่ะถุงละห้าบาทนะคะ เอาส้มตำไหม แซ่บๆนะคะ
รอส้มตำค่ะรอส้มตำไม่เคยกินส้มตำ
เอาตำตำไทยไหม กูไม่มี เราไปเห็นแมงแกด้วยแมงจีซอนกั้ว
มีด้วยเหรอ
นู่นอยู่บุม
ตามมาเลยค่ะเราจะพาไปดูแมงแปลกๆ
เขียดเขียด
เขียดค่ะเขียด
เอาถุงกาวด้วยค่ะ
ได้ใบ นี่ค่ะนี่ค่ะดูนะคะเรียกเขียดค่ะเขียด อันนี้บ้านเรียกเขียดแกบ
ที่เป็นมันอยู่กับอะไรอ่ะ
เขียดแกบมันจะเนี่ยเห็นป่ะพี่มันจะเป็นข้างลายๆน้ำตาลอ่ะอันนี้แมงกินูนะคะแมงกินูใช่ค่ะ
ยี่สิบบาท บาทจ้า
น่าทานมากเลยนะคะไข่มดแดง
ตอนนี้ก็จะ
คราวนี้วิธีกินแบบเมี่ยงปลาเมี่ยง
รู้สึกว่าเมี่ยงปลาเมี่ยงปลานิลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ต้องจินตนาการว่าอยู่ในภัตตาคารที่เลิศแล้วก็หรู
มะนาว
แล้วก็ห่อ
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรนะมะนาวเหรอ
กระช้อน
แมงกะซ้อนมันจะใส่หนาอ้อย
เฮ้ยอย่าจับกินนะปัดไปไกลๆเลยเดี๋ยวนอนเข้าหู
พี่แมวหนูไม่ได้โหด
พี่เมย์หันไปพลจะกินพลอายนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าจับกินนะ
เห็นว่าเรากินทุกแมง
พี่เมย์น่ะพลอายจริงนะเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ก็อายดิ
อาย
อาย
มันเป็นอายมันเป็นอาย
ก็ข้างนี้ก็ผู้ชายฝั่งนึงก็ผู้ชายโอ้ยนะ
เออไม่มองไม่มอง
อายน่ะ อายน่ะ
อายไหมอาย
อายแล้ว
เป็นไงครับ
อร่อยดี
แซ่บ ไม่สามารถเป็นผู้ทำเป็นพูดได้
เป็นละครใบ้ไปแล้วทีนี้
แต่ว่ามันหวานมากเลยนะ
น้ำจิ้มหวานไงก็น้ำจิ้มแบบ มันไม่ได้ออกเปรี้ยวหวาน ก็เป็นน้ำจิ้มแปะซะได้นะเพื่อนนะ
อืม อะไรเนี่ย
จองไข่ตั้งแต่มาตอนแรกเลย
ตั้งแต่อยู่บริษัทแล้วอะ
เหมือนยิ่งเค็มยิ่งกินมันยิ่งเค็มมาเคย
มันเค็มอยู่ข้างล่างไง อืม
มันเค็มอยู่ข้างล่าง
มันเค็มอยู่ข้างล่าง ก็นี่ไงเราถึงเอาขึ้นเนิน
เขาจะเน้นทำกับข้าวเค็มนะอันนี้ก็
อืม
ส้มตำเนี่ยก็เสียดาย น้องพี่นันเนาะ
ไม่นัวเลยอ่ะ
ไม่นัวเลย
ไม่นัว เอาขึ้นรถเยอะ
อืม
เออไม่เอาผมร่วงเยอะอยู่แล้ว ปลาร้าปลาร้า
ผู้เชี่ยวชาญด้านปลาร้า
ไปดูได้
ปลาร้าปลาร้ามันไม่โหน่ง
ปลาร้าอร่อยจริงๆนะคะ สังเกตคำนี้นะคะ
อาม
นี่ขนาดเราไม่อร่อยนะหมด
โอ้พี่ไก่
เนี่ย
หัวปลาไม่เหลือเลย
หัวปลาหม้อไฟ
ปลาไฟกับข้าวพี่ไก่
ดูสังเกตคนทานหัวปลานะคะ จะรูปร่างขนาดนี้นะคะ หุ่นขนาดนี้นะคะ
หุ่นกำลัง firm